จ้า ซอยเนื้อจุจ้า
จุเนื้อแซ่บ
หน้าพ่อครัว
บริการตัดเนื้อจุโดย
หน้า
นายเชษฐา
ผมหนูค่ะ
หน้า หน้าตาจริงจัง แต่เบิ่งแต่ละคำดูใหญ่บ่
ๆดูตาแต่ว่า
โดยคุณตา
ชิมให้เบิ่งแหน่
ที่ไม่เบิ่งไหมอีกเบิ่งไหม นี
อู้
สดสดร้อนร้อนๆ
ฟันยังแข็งแรงดี
คนจริงไม่ถ่ายทำ
คนที่เห็นในภาพก็คือคนจริงๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
ยังก็บ่ไล่โตมัน
พวกถั่วน้อยมาเฮ็ดอัน แจ่วอยู่
ถั่วน้อยเพชรแจ้ว
ถ้วยน้อยก็เป็นถ้วยน้อยจริงๆ ไม่ใช่ถ้วยน้อยแสดง ทีมงานนักพากย์ชั้นดี
พ่อที่
ตาเฮ็ดเจียว
บริการโดย คิมหันและน้องเค้ก
เออ
แล้วมันกับกันที่เอามาไว้
เออไปไป อ่ะ
เนื้อขาลัง
ยาย
ขาลังเฮ็ดอันหยังสุกอันอิหยังก็แก้วฮ้อน
อ้วน
แก้วฮ้อนพี่น้อง งามงาม
ชิ้นใหญ่ๆเลย
ยำขาดบ่ล่ะ มีดบ่เข้าบ่
เขาพอดี
มีดอันนั้นเด้นั่น
ใส่
ไล่นี่ออกนั่น ทุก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 กิบตรงนี้อันนี้มาไล่ห้องกิบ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 
เข้าทางไหน
เปลี่ยนมีดไหม
ที่บ่มืด มากินน้ำกันเด้อพี่น้องบักหลายเลยพุ่นน่ะ พุ่นก้อยก็มี อันนี้ผัก อื่นน้ำลายน้ำบ่เนี่ย พุ่นน่ะ ชิ้นละกิโลพุ่นเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกัน ตรงนี้ล่ะ ชิ้นใหญ่ๆจังซี่อ้าปากกว้างๆใส่
นี่เพียก็มีตัวนี้
เพียมีเลือด แก้วขี้เพีย มีดบ่เข้าบ่ ข้าวต้มข้าวต้มเฮ็ดใส่ก๋วยเตี๋ยวนะ
ตบไปเปื่อย เป็น
ก๋วยเตี๋ยว
สองชิ้น
เนื้อขาลายเขาว่า แพ้ออกเฮ็ดหยังวะ
เอาเป็นสองชิ้น ดิ
มันบ่ม่อนงามคันแพ้ออก
พอดีครับ
เชฟก็บ่เซียนปานใดดอกพี่น้อง เชฟนำบ้านเชฟในครอบครัว บ่แม่นเชฟมีเงินเดือน มันสิเป็นสองอย่างบาทเด้บัด
อยู่สองบาทบ่เป็นหยัง
ตัวหนังสือขึ้นแล้วนะว่างั้น คือหยังบ่ได้วะ
แถวบ่ดีครับ อันนี้จุเนื้อดิบเลย
บ่ดีอีหลีนั่นล่ะ
ไปบ้าขี้มันบ่กล้ากินบอกไหมเด้อ รู้ไหมขี้มันลูกใคร ขี้มันก็ไม่รู้เหมือนกัน
อันนั้นมันเฮ็ดหยังเอง
เบิ่งการ์ตูน
ถ้าหยังบ่ได้อีหลีวะ
มันบ่กินบ่
ยายกินบ่ได้
โอ้ฝนสิตกพี่น้อง
เขาคือว่ามันอ่อน
ฟ้าฮ้อง
มันสิอ่อนได้จั่งใดกูก็คิดอยู่
อ่อนตัว นี่ดี
มันก็มีวิธีลวกนั่น
แม่
ต้ม
แม่มอง
ภาษามันมีแต่เอ็นขา
มา
ฝนสิตกมื้อนี้ฝนสิตก
ขาลาย
ลังฮ้องบึ้มๆมา
โอ้ชิ้นใหญ่ๆขันยำได้ปะ ยำชิ้นน้อย พลอย อืมยำมันพลอยขึ้น
ซาซิมิสำหรับคนอีสาน คนญี่ปุ่นเขากินซาซิมิปลาทางปีกินซาซิมิเนื้อ
ได้นั่งเบิ่งดอกหยังบ่ได้ พี่เหนียวเข้ามา กินกินมาใส่ เขาดีดีเขากล้อง
ถ้ากินเมื่อก็ออกให้ตาเขา
มานั่งเบิ่งนำกันพี่น้อง
ทางพุ่นเขาจะเอากินปลาแซลมอนทางกี่ทางพี่กินงัวโดเรมอนพอดี ครับ ด้วยสุดแล้ว งัวโดเรมอน
โอ้ตกคัก
ฟ้าฮ้องแห้งพี่น้องเอ้ยเอาไว้ซ้ำนี่สักก่อนเด้อพี่น้อง ฟ้าคือฮ้องแห้งไปแต่นี่เด้อ คือเขาว่าพายุสิเข้าวันที่สิบสอง
วันนี้วันที่สิบเอ็ด
มันคือสิตรงเป๊ะๆคือแท้
วันนี้วันที่สิบเอ็ดบ่ตรงแสดงว่าทำนายผิดพลาด
ตรงตัวเริ่มมาแล้วนั่น
อืมมือมาแล้ว
มันไม่ได้ขึ้นดอกนี้มันสิมืดเนี่ย
ซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อฟ้าฝนสิมา มาจุเนื้อนำกัน ทั้งย่านฟ้า
แล้วเด้อ
ขอบคุณจ้า
หนึ่งข้ามก่อนไป ซาซิมิงัวโดเรมอน โอ้ปีแก้ว
ตอนหน่อยพอ
อืม